ผักหวานบ้านยอดกำลังงามเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บไป ลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าแกงเลียงแกงอ่อมก็ได้นะคะ แกงจืดก็ได้ นี่ผักหวานบ้าน สาเหตุที่ยอดอ่อนและงามขนาดนี้ เพราะว่า วางกระถาง ไว้บนดินค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่กระถาง วางกระถางไว้ข้างๆต้น พุทธค่ะ นี่ต้นพุทธกำลังจะออกดอก ถ้าวางกระถางไว้บนดินรากของผักหวานบ้านก็จะหยั่งลงดินแล้วเขาก็จะได้สารอาหารเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ ยอดเยอะยอดงามเนี่ยเห็นไหมคะ ยอดตรึมเลยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็ยอดผักหวานบ้านเช่นกันค่ะ ก็จะวางไว้ ประมาณสี่ห้ากระถางวางไว้ข้างๆต้นพุทธ ตรงนี้ก็เป็นพื้นปูนพื้นกระเบื้องนะคะ เนี่ยก็มาวางแอบๆไว้ วิธีการปลูกผักประหยัดพื้นที่ค่ะ ก็เริ่มเก็บยอดแล้วนะคะ จะไปลวกกินกับน้ำพริกปลาทูสักหน่อย
ปลูกมะรุมในกระถางไว้กินยอดและกินใบอ่อน
ยอดกำลังงาม ปลูกลงกระถางนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ กระถางสิบสองนิ้วค่ะ วางกระถางซ้อนกระถาง นี่ อันนี้ต้นมะรุม ต้นมะรุมทั้งสองต้นเลยค่ะ นี่ วางกระถางซ้อนกระถาง อันนี้กระถางสิบสองนิ้ว แล้ววางบนกระถางมังกร วางบนพื้นปูนค่ะ เพราะว่าบ้านพื้นที่น้อย วางข้างๆรั้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บยอดมะรุมไป ลวกกินกับน้ำพริกสักหน่อยนะคะ ยอดกำลังสวยกำลังงามเลยค่ะเนี่ย ได้แล้วค่ะ ยอดมะรุมอ่อนๆเก็บมาเดี๋ยวไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะ นี่ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งไว้สองเข่งค่ะ เข่งนี้ กันไว้ ตัดหน่อกินนะคะ เนี่ย ก็คือตัดต้นเขาออก แล้ว กันไว้เก็บหน่อกิน เนี่ยก็ได้เก็บหน่อกินวันละสามสี่หน่อนะคะ นี่เมื่อวานเก็บกินไปแล้วสี่ห้าหน่อ นี่กำลังงอกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็หน่อกำลังงอกขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็กำลังงอกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ หน่อเล็กๆ แล้วสำหรับเข่งนี้ จะเลี้ยงลำต้นค่ะ นี่ เลี้ยงลำต้นให้เขาแข็งแรง พอเลี้ยงลำต้น นี่ก็รอยตัด แต่ว่าจะเลี้ยงลำต้นไว้จะไม่จะไม่ตัดจะไม่เก็บหน่อกิน จะเลี้ยงลำต้นไว้สักสองเดือนนะคะ เลี้ยงลำต้นไว้สักสองเดือน แล้วก็จะมาตัดลำต้นเขาออก แล้วก็จะไม่ให้เขาโตแบบนี้ อันนี้เป็นหน่อเขาโตขึ้นเป็นใบเป็นลำต้นนะคะ เนี่ย เข่งนี้จะเลี้ยงลำต้นไว้สองเดือนเพื่อครบสองเดือนแล้วก็จะตัดแล้วก็จะเก็บหน่อกินอย่างเดียว สำหรับเข่งนี้ตัดแล้วเก็บหน่อกินไม่เลี้ยงลำต้น จะสลับกันสองเข่งเพราะว่าปลูกแค่สองเข่งค่ะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเลี้ยงลำต้นสองเดือน แล้วก็เก็บหน่อกินหนึ่งเดือน แล้วก็สลับกันระหว่างสองกระถางนี้ เพราะว่าปลูกแค่สองกระถางพื้นที่น้อยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็มีน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช มีต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน หน่อกุ้ยช่ายโบราณ ต้นยอ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิด สนใจก็ทักมานะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ